นั่นน่ะมีแมงหมด
โอ้มันนี่บ่ได้เปลี่ยนน้ำ น้ำดำเลย
อ๋อนี่วะดิ
ครับ
นี่วิธีหาแมง
อันนี้ของยินยงนะ
ของพี่สุด
นี่
อ่าวิธีหาแมง ก็คือเฮาเอาไอ้ผ้ายางนี่ไว้เองสิ
ครับ
แล้วก็เอาหลอดไฟไว้หลอดหนึ่ง
หลอดไฟไว้ติดหลอดไฟไว้ก็ ยามมื้อคืนมันจะบินมาต่ำพายางพวกไปลงข้างล่าง
อ่าพอลงพอลงน้ำปั๊บแล้วมันก็ไปบ่ได้แล้วประเทศเนี่ย
ครับอยู่หันละมันก็อยู่ในน้ำ
อ๋อ
มันนี่บ่ได้เปลี่ยนน้ำน้ำ หมูขึ้นมันบ่ได้หลายปานใดลมมันแห้ง
อืม วิธีนะครับ
ก็ได้อยู่มือละ โลโลกว่าสองโล
โอ้สุดยอดเลย
ติดห้าหลอดติดไว้ห้าหลอด
หาหลอดวะดิ
ครับ
โอ้หาหลอดนี่ก็หาโล
ห้าหลอดก็ แล้วแต่มือบางมือก็ได้โลสองโลสามโลแหละเพราะว่าคนกินเขามาทั้งคนแม่นหมดเลย
แม่งแม่ง มันเป็นแม่งในอย่างนั้นแม่ง
แม่งกินซ่อนแม่งกินหลีด
อ๋อ กิซ่อนวะดิ
แม่งกินซ่อนแม่งกิน
บัดที่นี่เฮาไปเฮ็ดหยังเวลาเฮาอันนั้นแล้วไปขัวนะ
หนึ่งไปยังหนึ่งไว้ครับใส่ตู้เย็นไว้
อืม เราค่อยเอาไปขัวเดี๋ยวที่นี่
ครับไม่ได้กินเลยไปครัวไปปรุงเอาไปรสชาติมากแบบไหน
อ่า
โอ้เบิ่งเขาเบิ่งเขา
โอ้นี่
อันนั้นมันเขาได้ยาได้นะ แต่เลื่อนกันมากเขาก็จะเฮ็ด
ขึ้นไปโคกกูเนาะ
เฮ็ดไปพุ่นแล้วฮอด
แป๊บแป๊บ